สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A9 ธุร9เกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ มาดูแหนแดงที่สระน้ำใหญ่นะครับ แหนแดงเต็มสระเลยนะครับ ครั้งก่อนที่มาดูตอนที่น้ำเยอะมากกว่านี้นะครับ ตอนที่ท่วมตลิ่งตรงนี้นะครับ มาดูแหนแดงอะซอลล่าไม่เห็นเลยนะครับ พอครั้งหลังนี้มาดู ก็ แหนแดงอะซอลล่ายังรอดอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ขยายตัวเยอะแล้วนะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้มๆนะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้มๆนี่ทั้งหมดเลยนะครับ พอดี มันครึ้มฝนนะครับพอดี แสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับแสงอาจจะไม่พอนะครับ เนี่ยครับแหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ แต่ยังไม่ขึ้นชั้นนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอ ดูอีกสักหน่อยนะครับว่า เขาจะขึ้นชั้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ธาตุอาหารจะพอหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ขยายตัวเยอะเลยแล้วนะครับ ทางนี้ก็เยอะนะครับ พอดีแสงไม่พอนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตรงก่อนจะถึงต้น ก้อนหินก็ใช่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้มๆนะครับ นี้ก็ใช่นะครับ ตอนนี้ได้กระจายตัวเต็มเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นชั้นนะครับ ส่วนต้นเล็กๆก็เป็นแหนแดงเป็ดนะครับ แหนแดงเป็ดก็มีโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้แหนแดงเป็ดยังใบเล็กนะครับความจริงจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับ แหนแดงอะซอลล่าก็ยังไม่ขึ้นชั้นนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าธาตุอาหารจะพอที่เขาจะขึ้นชั้นได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้กระจายไปเยอะแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับแต่ ตอนถ่ายนี่จะมืดนิดนึงนะครับ แหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่าก็ มีประโยชน์มากนะครับ สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ทำปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยพืชสดได้นะครับสามารถคุม หน้าดินได้โดยไม่ต้องหมักนะครับ มีไนโตรเจนสูงถึง 4.6 ถึง 5% นะครับโปรตีน ประมาณ 30% นะครับ แหนแดงเป็ดก็โปรตีนเยอะนะครับ 30-40% เหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมทุกๆคนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อนๆที่ เข้ามาที่ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ จับมือสู้กันต่อไปนะครับก้าวไปพร้อมกันเลยนะครับ จนกว่าจะถึงจุดหมายนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ